ครับ หลังจากที่เรา รัน DOS เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมามา พาทำเอ่อ extract DOS นะครับ เมื่อเรารันรัน DOS เสร็จนะครับ ก็จะมีไฟล์พวก DOS car พวกนี้เกิดขึ้น ก็อันนี้ incar นะครับ ก็ incar ทั่วไปเหมือนคลิปที่ผ่านมา ซึ่ง ตัวอย่างที่จะพาทำก็คือเป็น slab model ของ ไทเทเนียใน Anatase Phase ไม่ในเจนหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่นะครับ ที่เราเรียกว่า พี ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะประกอบด้วยไทเทเนียม สิบหก อะตอม แล้วก็ออกซิเจน สามสิบสอง ทีนี้ สิ่งแรกที่เราต้อง extract อยู่แล้วครับ ก็คือตัวเป็นเรียกว่าตัวผลรวมของ เขาเรียกว่า total density of state นะครับ ผมใช้โค้ดที่ชื่อว่า vaspkit นะครับ อันนี้หาดาวน์โหลดได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไป เข้ามานะครับ ก็จะเป็นรูปเมนูนี้ อย่างนี้นะครับ เราเลือกเมนู สิบเอ็ด นะครับ density of state จากนั้นมาที่เราต้องการ total เราก็เลือก พิมพ์หนึ่งหนึ่งนะครับ เป็น total density of state ไฟล์ที่ออกมาจะชื่อไฟล์ว่า t dot dat นะครับ ก็คือไฟล์นี้ ทีนี้เราจะลองมาแยก เป็นอะตอมดูนะครับ การแยกเป็นอะตอม ก็คือเมนูที่หนึ่งหนึ่งสองเนี่ย คือเขาจะแยก อืม นึกก่อนนะครับ อ่า เป็นอะตอมก็คือมี เอส พี ดี เอฟ มาให้ แล้วก็โดยให้เราเลือกเป็นอะตอมที่เท่าไหร่ อะตอมที่หนึ่งถึง ตัวนี้นะครับ หนึ่งถึง สี่สิบเจ็ดใช่ไหม สี่สิบเจ็ดนะครับ หรือเราเป็นเมนูหนึ่งหนึ่งสามก็คือ สำหรับธาตุไปเลย นะครับ เราจะลองหนึ่งหนึ่งสามดู สิ่งที่เราพบหนึ่งหนึ่งสามก็จะมี ตัวนี้ครับ เขาเรียกว่า project project density of state หรือเรียกว่า P dot นะครับ ของออกซิเจน มีทั้ง down และ up ซึ่ง เปิดมาข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อ่าดูแค่ส่วนหัวนะครับ อย่างเช่นดาวก็จะมีอะไรบ้าง เอส พี ดี แล้วก็ total นะครับ ทีนี้ ถ้าเราอยากได้เฉพาะเจาะจงล่ะ มีอะไรบ้าง เมนูที่ สิบสี่ หนึ่งหนึ่งสี่ กับ หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ หนึ่งหนึ่งสี่ คืออะไร ก็คือ รวมมาเลย เรา เราไม่ต้องรวมนะครับ มันก็จะไม่แสดงผลแบบนี้ มันก็จะรวมให้เราเลย up กับ down โดยเลือกเป็นอะตอมนะครับ ผมจะลองเลือกหนึ่งหนึ่งสี่ดู อ่า select อะตอมนะครับ เอาเอาออกซิเจนก่อน มันก็จะเขียนรวมให้เลย แต่ว่ามันจะออกมาในไฟล์ที่ชื่อว่า น่าจะไฟล์นี้นะครับ เอาไม่ใช่ เอ่อ มันเขียนว่า user นี่ผมไม่แน่ใจนะผมขอเช็คอย่างละเอียดแล้วกัน p dot sum หรือเปล่า อ่า อ่า นี่เป็น sum ของออกซิเจนนะครับ เอ่อ งั้นเราเปลี่ยนชื่อนะ เปลี่ยนชื่อ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น up คือเปลี่ยนสองไฟล์นี้นะครับ ผมเปลี่ยนไม่ใช่หรอก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสับสน หนึ่งสี่นะครับ อ่า เราลองไทเทเนียมดู นี่นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น จะได้ไม่สับสนนะครับ แล้วก็มีทั้งไทเทเนียมทั้งออกซิเจน ทีนี้จะมีอีกเมนูหนึ่ง สิ่งที่เราสามารถเรามักจะทำกันก็คือ เราอยากได้แค่กลุ่มนี้ครับ ทำยังไงนะครับ โอเค เรามาดูกันทีละอัน ไทเทเนียมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ไม่ใช่ หก เจ็ด อันนี้ใช่ เราต้องดูคลิกดูอะตอมนะครับว่า มันเป็นตัว top สุดของ surface หรือเปล่า ส่วนมากเราจะพลอตกันเฉพาะเฉพาะบริเวณนี้ เพราะว่าบริเวณนี้มันเป็น เขาเรียกว่า ตัวที่มันเกิดปฏิกิริยา เพราะว่า เวลา run จริงๆ เราเราจะ fix ข้างล่างไว้ไม่ให้มันไม่ให้มันเคลื่อนที่นะครับ ให้อยู่กับที่ เราก็จะ relax เฉพาะส่วนบนอยู่แล้ว เดี๋ยวขอดูออกซิเจนนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดวิดีโอก่อนเพื่อไม่ให้มันยาว อ่า เมื่อกี้ผมเผลอไปกด ปิดปิดวิดีโอนะครับ อันเดี๋ยวเรามานับใหม่แล้วกัน นี่คืออะตอมที่ผมได้ แต่ว่านะครับ คอนคาสิ แต่ว่าสิ่งที่เราเจอก็คือ มันมันไม่ได้ต่อเป็น โอ หนึ่ง โอ สอง เพราะนั้น อย่างเช่นออกซิเจนหนึ่งเนี่ย มันก็คืออะตอมที่สิบเจ็ดนะครับ เข้าใจตรงกันก่อน โอเค ทีนี้ผมจะมา เอาเฉพาะ จำนิดหนึ่งก็คือไทเทเนียมเนี่ยมันเป็น D มันเป็น D orbital นะครับ แล้วก็ออกซิเจนเป็น P orbital แล้วกัน ถ้างั้นเราจะแยกนะครับ หนึ่ง หนึ่ง enter หนึ่งหนึ่งห้านะครับ หนึ่งหนึ่งห้า อ่า มันจะถามว่าเราจะเอาอะตอมอะไรนะครับ เราจะใส่เป็นหมายเลขแล้วกัน อันนี้ผมจด จดโพยไว้นะครับ ไทเทเนียมจะมีหนึ่งถึงสี่ แล้วก็หกถึงแปดนะครับ ตามนี้นะครับ เอ่อ จริงหรือเปล่าไม่รู้ หกถึงแปดไม่ใช่นะครับ เป็น สิบสามถึง สิบสี่ เอ้ยสิบสาม ถึงสิบหกนะครับ เดี๋ยวขอแก้แป๊บหนึ่ง ปากกาอยู่ไหน โอเคนะครับ ต่อมา enter นะครับ enter ไปก่อน เราจะเอาอะไรนะครับ แล้วก็เอา d orbital นะครับ d โอเค เซตที่หนึ่งเสร็จนะครับ เซตต่อมาเป็นออกซิเจน ออกซิเจนมี ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบสอง สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบ สี่สิบห้า ถึง สี่สิบแปด นะครับ มีเท่านี้ ล็อกนี้ครับเราต้องทดในกระดาษนะครับ enter ออกซิเจนนี่เป็น p orbital ต่อมามีอะไรอีก ไม่มีนะครับ คือเราเอาเท่านี้จริงๆ ไม่มีแล้วก็ enter นะครับ แล้วโปรแกรมก็จะเขียนให้เรา อยู่ชื่อว่า p dot user นะครับ อันนี้ปิดได้เลย refresh ดูนะครับ ตัว indicate ไม่ต้องเอานะครับ ตัวนี้เอาแค่ตัวที่เราจะใช้ plot ระหว่างนี้ผมจะใช้ Excel แล้วกันนะครับ โปรแกรมที่ทุกคนคุ้นเคย อ่านี่ผมจะลอง plot total density of state ให้ดู เราก็เปิดมาแล้วก็คัดลอกไป อันนี้อันนี้คือเรื่องปกติเนาะ คัดลอกไปนะครับ Excel ผมอยู่ไหน กด new ไปเลย วางไปนะครับ วางแล้วมาที่ data จากนั้นก็มาที่ text to column ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ delimit แล้วก็เลือกกด next เมื่อกี้แล้วก็ กด next นะครับ แล้วก็เลือก space ตัวนี้ แล้วก็กด finish เลย เสร็จแล้ว คัดลอกมานะครับ สำหรับใครที่มี origin อยู่แล้วก็ วางไปเลย delete ไป t dot up t dot เอาสัก อันนี้เซตเป็น x แกน x นะครับ จากนั้นเราก็เปิดตัว user อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ เมื่อกี้เรา user เราลำดับเราก็คือ นี่เป็นข้อมูลของ spin ไอของเอ่อ ผมจำไม่ได้ น่าจะไทเทเนียมก่อน อืม ไทเทเนียมก่อนนะครับ กดมาแท็บสอง แล้วก็วาง แล้วก็ ก๊อปไปหมดเลยนะครับ ก็วางไปเลย อาจจะนานนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ลบก่อน delete ตรงนี้ก็เป็นแกน y ใจเย็นนะครับ อันนี้เปิดใน Mac เป็นแกน y นะครับ อันนี้อะไร ti d state up อย่างนี้แล้วกัน d state up โอเค อันนี้เราแกนเราชื่อว่าอะไร energy electron volt อันนี้เอ่อ เอาก็ได้ ชื่อว่า หน่วยจริงๆเขาชื่อหน่วยว่า state ต่อ อันนี้นะครับ แล้วก็พอตธรรมดา ไป เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอเช็คก่อน อ๋อ โอเค ผมรู้ละ ขอเคลียร์ข้อมูลก่อนนะครับ คัดลอกมา เอ่อ ต้องวางตรงนี้ ก็คือวาง วางอย่างนั้นไม่ได้ ที ไอ up ที ไอ down เราก็จะได้ข้อมูลมานะครับ เราก็จะมาปรับแต่งแกนให้มันน่าดู ปกติเราถ้าเราจะดูเอ่อมันจะแบ่งเป็นอย่างนี้พวกนี้คือเอ่อเลเวลที่ติดลบไปเยอะคือมันเป็นแกนของมันเราเรียกว่า core level พวก ถ้าเราดูการบรรจุอิเล็กตรอนมันเริ่มจาก เอส หนึ่ง พวกนี้นะครับมันก็คืออิเล็กตรอนวงในสุดแต่ส่วนที่เกิด interact เนี่ยมันจะสามารถจะเกิดแถวนี้ เพราะนั้นประมาณลบห้าก็พอละ ลบห้าถึง น่าจะเจ็ด แล้วก็ความสูงมัน ลบ หกสิบ ถึงสักหกสิบนะครับ สักสิบก็ได้ ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยดูความสูงมันเวลาเราจะดู interact แล้วก็ขยายเอานะฮะ อันนี้ตั้งเป็น independent นะครับ total เราจะใช้สีดำ อันนี้ผมอัดอยู่หรือเปล่า อัดวิดีโออยู่ แล้วก็ใส่ pattern สีเทาน่ารักน่ารัก อืมเออไม่ได้ลืมไปมันต้องเป็น มันต้องเป็น spin up ถึงจะใส่ได้ สวมไปเลยนะครับ ส่วนสีน้ำเงิน ถูกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สีน้ำเงินเหมือนกัน ออกซิเจนเราส่วนใหญ่เราใช้สีแดงกัน นี่นะครับ เอ่อ อย่าลืมปิดหัวท้ายด้วย ปิดตัวนี้แล้วก็ให้สเกลมันเข้ามาข้างใน แล้วก็ข้างขวา ขวาก็อ่ะเข้าในก็ได้กัน นะครับ เพราะว่าเราต้องใส่อีกตัวหนึ่งก็คือ เลขศูนย์ที่ นี่ครับ ส่วนใหญ่นิยมเป็นเส้นประ มันก็คือ Fermi Level นะครับ E F แล้วก็ห้อย นิดหนึ่ง บางคนก็จะเขียนใส่ตรงเลขศูนย์นี่เลย ก็ได้ บางทีเขาเรียกว่า E ลบ E F เข้าใจว่าโปรแกรมนี้ น่าจะ set auto นะครับ แต่ว่าโปรแกรมอื่นไม่ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราก็จะได้ กับ density of state ผมขอ save project นะครับ โอเค exam p dot เอ่อ p ยี่สิบห้า top layer total top เอ่อเพราะฉะนั้นตัวนี้คือ top layer นะครับ อาจจะไม่สวยครับ ไม่มีเวลามาก อ่าเดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวขอปริ้นออกมาก่อน แนวนอน โอเค โอเค อันนี้ปิดเลยนะครับ Excel ก็ปิด ที่เรามาดู กราฟนี้กัน แล้วก็จะได้กราฟนี้มานะครับ นี่คือ density of state ของเอ่อ PDOS เดี๋ยวผมขอเปิดก่อน ของตัวที่เป็น total แล้วก็ตัวที่เป็น total คือรวมทั้งหมดทุกอะตอมนะครับ รวมทุกอย่างเลยกับตัวที่เป็น top layer ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับ